จะมาไทยตอนไหน BYD Seal U คันนี้เป็นรถไฟฟ้าล้วนวิ่งได้ หกร้อยห้า กิโลเมตรเลยนะครับ และมีการเปิดตัวที่ยุโรปกันยายนนี้ด้วย มีด้วยกัน สี่ รุ่นย่อยเลยนะครับในจีนเนี่ย และราคาขายเขาตั้งแต่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท จนถึง หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ ราคาโคตรดีอยากอยู่ประเทศจีนมากๆเลยครับ และอย่างที่บอกนะครับ สามารถวิ่งได้ ห้าร้อยยี่สิบ จนถึง หกร้อยห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จเลยด้วยครับ ระยะทางถือว่าพอเพียงมากๆ และหน้าตาก็โคตรเท่เลยครับ เพราะว่ามันมาจาก BYD Seal รุ่นอัปเกรดเป็น เอส ยู วี นั่นเองครับ และตอนนี้รุ่นนี้ก็ขายดีที่สุดในจีนแล้วด้วย เพราะว่าเพิ่งเปิดตัว ขนาดตัวถังคันนี้ยาวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ มิลลิเมตร และระยะฐานล้อที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรครับ มาดูหน้าตาของเขากันก่อนดีกว่า ตัวรถนะครับขนาดใหญ่ มีด้วยกันถึง หก สีเลยทีเดียวครับ สีแรกเลยนี่เป็นสีที่รู้จักแน่นอนเลยครับ สีขาว น่าจะเยอะสุดในบ้านเราแล้วครับ เพราะว่าใครๆก็ซื้อแต่สีนี้ แต่มองยังไงก็ไม่เบื่อนะครับ ต่อไปเป็นสีดำ เป็นอีกสีที่เยอะมากๆเช่นเดียวกันครับ ดูดุดันมากๆ ใครที่เน้นแต่งก็ต้องสีนี้แหละครับ ต่อไปเป็นสีแดงครับ โดดเด่นฉายไลมากๆครับ สีแดงแบบนี้ และสองสีนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าสีอะไร เพื่อนๆว่าสองสีนี้คือสีอะไรครับ แต่สวยทั้งสองสีเลยนะ สีสุดท้ายเป็นสีฟ้าครับ บ่งบอกถึงความเป็นรถ อี วี มุมมองด้านบนนะครับ ไม่เหมือนซิลเลยนะครับ เพราะว่ามันใหญ่กว่ามากเลย เหมือนแค่ไฟเองครับ ราคาซันรูฟเต็มบานสไตล์ Atto สาม นะครับ เต็มบานแบบนี้สวยงามมากๆ แต่คันนี้จะดูสวยกว่า Atto สาม มากเลยครับ อยากให้มาขายไทยเร็วๆจังเลยครับ แต่ผมว่านะครับ เจ้าตัว BYD Seal รุ่นที่เป็นซีดานปกตินะครับ จะมาขายปลายปีนี้ปีจะมาขายปลายปีนี้เนาะ เจ้าตัวนี้ปีหน้าจะมีโอกาสมาหรือเปล่านะ อันนี้ต้องรอลุ้นรอติดตามกันนะครับ ด้านหน้าบ่งบอกถึงความเป็นสปอร์ตเร้าใจ ไฟหน้า Seal ชัดๆครับ เท่มากๆ เพราะคันนี้เป็น Seal U เนาะ เป็น เอส ยู วี ไฟ Daytime Running Light จะอยู่ด้านล่าง สอง เส้นแบบนี้ครับ ชุดแต่งด้านหน้าก็เป็นคนละสีกับตัวรถด้วย ทำให้โดดเด่นไปอีก เท่สุดๆเลยครับ ภาพโปรโมทเขาโคตรสวยอะ พอมาเป็น เอส ยู วี นะครับ มันก็ยังเท่ดีนะครับ แต่จะสปอร์ตน้อยกว่าเจ้าตัว Seal ที่เป็นรถเก๋งนะครับ ล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วเป็น two-tone ลายไม่เยอะมากเท่าไหร่ครับ ด้านท้ายไฟยาวเหมือนเคย แต่ลูกเล่นที่เป็นแบบเกล็ดเหมือน BYD Seal ที่เป็นซีดานนะครับ จะน้อยลงนะครับ คันนี้ แต่ก็ยังสวยตามสไตล์ เอส ยู วี มีที่ปัดน้ำฝนหลังให้ด้วยนะครับ ไม่โดนด่าแน่นอนครับ ด้านหลังก็เป็นเส้นสายไม่ธรรมดาเลยนะครับ สวยงามมากๆ ในส่วนของภายในนั้นได้พวงมาลัยที่ดูใหญ่ไปหน่อยนะผมว่าจอกลางเป็นแบบ Full แอล ซี ดี ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเลยครับ ใหญ่จุใจสมใจของ BYD เขาแล้วครับ ถ้าสังเกตด้านขวาจะเป็นจอยาวแต่ขนาดเล็กนะครับ อันนี้เป็นจอด้วยนะ ไม่ใช่แค่ตกแต่งธรรมดา ภายในให้ความเรียบหรูนะครับ การออกแบบไม่แหวกแนวเหมือน Atto สาม การออกแบบสีสันภายในในการตัดกันนะครับ คล้ายกับ Atto สาม พอสมควร หัวเกียร์หรูมากนะครับ เป็นคริสตัลใสแบบนี้เลยครับ สวยมากๆ รองรับ Wireless Charge ที่เป็น สิบห้า วัตต์ สอง เครื่องด้วยนะครับ มีกำลังมากถึง สองร้อยหนึ่ง แรงม้าเลยนะครับ และแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร โอ้โห เหลือๆ บอกเลยครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงห้าสิบ นะครับ ภายใน สี่ วินาที แบตเตอรี่ใหญ่ถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์อาวเลยครับ และสามารถวิ่งได้ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ ระยะเวลาชาร์จคือ เจ็ดสิบสาม นาทีครับ ชั่วโมงนิดๆ การชาร์จ ดี ซี Fast Charge นะครับ ได้อยู่ที่ เก้าสิบ กิโลวัตต์เลย สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในครึ่งชั่วโมงเท่านั้นครับ รองรับการชาร์จ เอ ซี อยู่ที่ เจ็ด กิโลวัตต์ทุกรุ่นเลย และรุ่นที่สองจะเป็นครับ กำลังมากขึ้นคือ สองร้อยสิบสี่ แรงม้าแล้วครับ และแรงบิด สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร แรงกว่าเดิมครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงห้าสิบ กิโลเมตรภายใน สี่ วินาที ก็แรงต้นแรงกว่าเดิมนะครับ และแบตใหญ่ถึง แปดสิบเจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์อาว สามารถวิ่งได้ หกร้อยห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ อันนี้นะครับเป็นจุดเด่นมากๆเลยครับ หกร้อยห้า กิโลเมตร และไม่พอนะครับ ชาร์จเร็วอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นาทีนะครับ ก็คือ ดี ซี Fast Charge สูงสุดคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์เลยครับ อย่างเร็ว สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่ ยี่สิบแปด นาทีครับผม แล้วก็มี วี ที โอ แอล ด้วยนะ อันนี้กำลังไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สเปคที่ได้มาจะมีแค่ สอง รุ่นเนาะ แต่ในจีนเนี่ยขายด้วยกันถึง สี่ รุ่นย่อยเลยครับ เอาละครับ เห็นหน้าตาเป็นแบบนี้เพื่อนๆสนใจกันหรือเปล่าครับ แล้วก็เป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้าตัว BYD Seal U ครับ ที่เป็น เอส ยู วี ร่างอัปเกรดจาก BYD Seal ที่จะขายปลายปีนี้ครับ แต่คันนี้ไม่ได้ขายปลายปีนี้นะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งเข้าใจผิด คันนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมในประเทศไทยนะครับ แต่แน่นอนว่ามีการเปิดตัวในยุโรปกันยายนนี้ แล้วก็ส่งขายต่างประเทศ ผมว่ายังไงก็มาไทยแน่นอนครับ แต่ก็ต้องรอดูว่าน่าจะเป็นปีหน้าหรือเปล่า ถ้ามาไทยเพื่อนๆว่าจะขายดีแค่ไหนครับ